ระบบสังหารเทพ ตอนที่109 เจ็ดวัน ณ บ้านหลังน้อย ในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ของตระกูลพาน และไม่ห่างไกลกับที่พำนักหลักของตระกูลพานมากนัก มีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งที่ร่างกายเต็มไปด้วยผ้าพันแผล นั่งคุกเข่าอยู่สถานที่แห่งนี้มาหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้ว บุรุษหนุ่มวัยเยาว์ผู้นี้ปรารถนาจะพบเจอสตรีนางหนึ่ง ที่ความงามของนางงดงามยิ่งกว่าเดือนดาราไหนๆหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน มันนั่งนิ่งไม่ไหวติง หากแต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับใดๆ จากสตรีในบ้านหลังน้อยหลังนี้เลย ไม่นานนักก็มีสตรีที่งดงามนางหนึ่งเดินมา นางมองประตูบ้านหลังน้อยก่อนถอนหายใจ เฉียวเฟิง ยายเจ้าจึงก่อปัญหาใหญ่ถึงเพียงนี้ อย่าว่าแต่อี้เฟยที่เป็นอาจารย์เจ้าเลย แม้แต่ตัวข้าในตอนนี้ก็ไม่พอใจเจ้าอยู่หลายส่วน สวีอันฉีพูดดุด่าเฉียวเฟิงเสียงดัง ประหนึ่งนางต้องการให้สตรีภายในบ้านหลังน้อยได้ยินสิ่งที่นางพูด หากแต่ภายในห้องก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา สวีอันฉีถอนหายใจอีกคราก่อนจะพูดเบาๆเพียงแค่ให้พอกับที่เฉียวเฟิงจะได้ยิน อี้เฟยน้องข้านางไม่ใช่คนใจดำ หากแต่วันนี้นางคงโกรธเจ้าจริงๆ เฉียวเฟิง เจ้าจงกลับไปก่อนเถอะ เมื่อนางหายโกรธนางจะให้อภัยเจ้าเอง อย่างไรก็ศิษย์อาจารย์กัน หากแต่เฉียวเฟิงก็ไร้เสียงตอบกลับใดๆเช่นกัน มันนั่งนิ่งไม่ลุก นั่นเพราะมันมีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจ มันไม่ใช่ความกล้าหาญและไม่ใช่ความอวดดี หากแต่มันคือความอดทน เฉียวเฟิงมั่นใจว่ามันนั้นอดทนได้มากกว่าใครๆ มันไม่รู้ว่าสตรีในบ้านหลังน้อยหลังนี้จะโกรธมันถึงเมื่อไหร่ หากแต่ต่อให้นับเดือน นับปี 10 ปี 100 ปี 1,000 ปี มันก็มั่นใจว่ามันพร้อมที่จะรอนาง รอให้นางหายโกรธ รอให้นางพูดกับมันอีกครั้ง รอให้นางยิ้มแย้มดุจแสงจันทราอีกครา ในบ้านหลังน้อยที่มีสตรีนางหนึ่งที่งดงามยิ่งกว่าดาราและจันทราใดๆ นางสวรรค์ยังต้องเอียงอายเมื่อพบเจอนาง ตอนนี้นางนั่งนิ่งเฉย หากแต่ไม่รู้ทำไม ในใจนางจึงคล้ายเจ็บปวดเพราะศิษย์รักวัยเยาว์ของตนเองนัก ศิษย์วัยเยาว์ของนางไม่ได้สูงศักดิ์ไม่ได้รูปงาม ไม่ได้เก่งกล้าเหนือล้ำผู้ใด หากแต่ภายในใจของนางกลับผูกพันกับศิษย์รักวัยเยาว์ผู้นี้มาก มากมายจนแม้แต่ตัวนางเองก็ไม่อาจจะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ นางได้แต่ถามกับตัวเอง ก็แค่บุรุษวัยเยาว์ผู้หนึ่ง ที่กำลังจะมั่นหมายรักกัน ก็แค่ศิษย์คนหนึ่งที่ดื้อด้าน ก็แค่ นางได้แต่คิดดุด่าศิษย์รักวัยเยาว์และทำท่าทีหาได้แยแสอะไรไม่ หากแต่เหตุใดนางจึงอยู่ๆมีน้ำตาไหลอย่างห้ามไม่ได้ นางขบคิด แต่ก็ไม่มีคำตอบจากหัวใจเลย วันที่สอง ณ บ้านหลังน้อย สตรีวัยเยาว์ที่ความงดงามของนางไม่แพ้ใครในดินแดนนี้ นางยืนถือกล่องข้าวสองใบ ภายในมีอาหารเลื่องชื่อมากมาย ใบหนึ่งวางไว้ที่หน้าบ้านหลังน้อย นางเคาะประตูเรียกหาสตรีภายในหากแต่ไร้เสียงตอบกลับ นางจึงเดินมาที่ด้านหน้าประตูที่มีบุรุษหนุ่มวัยเยาว์ที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผลนั่งคุกเข่าอยู่ นางมีคำพูดในใจมากมาย หากแต่นางก็รู้ว่า ไม่ว่านางจะพูดวาจาใดๆออกไป ก็ไม่มีทางที่บุรุษหนุ่มวัยเยาว์ผู้นี้จะตอบกลับต่อนาง นางรู้จักนิสัยบุรุษหนุ่มวัยเยาว์ผู้นี้ดี ผู้ที่เป็นทั้งศิษย์พี่และคนที่นางรัก เวลาล่วงไป กล่องข้าวสองใบเย็นชืด วันที่สาม ณ บ้านหลังน้อย จากกล่องข้าวสองใบที่เย็นชืด มีกล่องข้าวใบใหม่สองใบมาวางแทน สตรีวัยเยาว์คนเดิมยืนเคาะประตูเรียกหาสตรีภายในบ้านหลังน้อยอีกครา หากแต่ไร้เสียงตอบกลับเช่นเคย และเช่นเดียวกันบุรุษหนุ่มวัยเยาว์ที่ยังนั่งคุกเข่าไม่ไปไหน ช่างมีท่าทรหดยิ่ง วันที่สี่ ณ บ้านหลังน้อย ราวกับเป็นภาพที่ทำซ้ำ สตรีวัยเยาว์นำกล่องข้าวมาเช่นเดิม พร้อมเคาะประตูเรียกหาคน หากแต่ไร้เสียงตอบกลับ บุรุษหน้าบ้านหลังน้อยก็ราวกับเป็นศิลาหิน เสื้อผ้าเริ่มเปื้อนฝุ่นเพราะแดดลม หากแต่กายมันก็ไม่ขยับแม้เพียงครึ่งหุน ปากบุรุษหนุ่มวัยเยาว์เริ่มแห้งผาก เพราะผ่านเวลาและไม่ไปไหน สตรีน้อยวัยเยาว์ผู้งดงามก้มหน้าซบอกบุรุษวัยเยาว์ที่เป็นดั่งศิลาไร้ชีวิต อยู่ๆน้ำตานางก็ไหลอย่างไม่อาจจะห้ามได้ พาลี่นางไร้ซึ่งคำพูดใดๆ นางหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนบางชุบน้ำหมาดๆเช็ดปากและซับหน้าบุรุษหนุ่มวัยเยาว์แล้วจึงเดินจากไป วันที่ห้า ณ บ้านหลังน้อย ผู้เป็นดั่งพี่สาวของสตรีภายในบ้านหลังน้อย นางยืนหน้าบ้านพูดเสียงดัง อ้างเหตุผลต่างๆนานา หากแต่มันก็ไร้ผล บ้านหลังน้อยไม่เปิดออก สตรีภายในบ้านยังไม่เปิดใจ บุรุษหนุ่มวัยเยาว์ก็เช่นเดิมไม่ต่างกัน นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านไม่ไปไหน วันที่หก ณ บ้านหลังน้อย วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจ อัศนีโห่ร้องเสียงดังทั่วท้องนภา ไม่นานพายุก็โหมสะบัด พัดพาสายลมฝนมาพร้อมๆกัน หากแต่สตรีในบ้านหลังน้อยก็ยังไม่เปิดใจ ประตูบ้านหลังนี้ช่างแข็งแกร่งนัก มันช่างเปิดยากเสียจริง หากแต่บุรุษหนุ่มวัยเยาว์ก็ไม่ต่างกัน แม้ฟ้าฝนไม่เป็นใจ หากแต่ภายในใจมันกระจ่างชัด กล่องข้าวกลิ่นหอมสองใบยังถูกนำมาวางอย่างเคย สตรีร่างเล็กผู้งดงามก็ขี้แยเช่นเดิม นางร้องไห้มองบุรุษก่อนจากไป วันที่7 ณ บ้านหลังน้อย มันเป็นดั่งเช่นทุกวันข้าวกล่องกลิ่นหอมสองใบ สตรีน้อยขี้แย หากแต่วันนี้ในค่ำมืดพระจันทร์ช่างสวยนัก มันส่องประกายสว่างจ้าและงดงามยิ่งกว่าวันใดๆ หมู่ดาราก็เช่นกันแข่งกันส่องแสงทั่วท้องนภากว้าง แต่วันนี้บ้านหลังน้อยแปลกกว่าทุกวัน ประตูบ้านเปิดออกกลิ่นหอมฟุ้งทั่วร่องรอยไปตามสายลม อบอวลทั่วบ้านหลังน้อย สตรีผู้งดงามก้าวออกมานางช่างงดงามยิ่ง นางก้าวเดินช้าๆดั่งนางสวรรค์หยุดตรงหน้าบ้านหลังน้อยที่ไม่ห่างจากบุรุษหนุ่มรุ่นเยาว์นัก บุรุษหนุ่มรุ่นเยาว์เงยหน้าจ้องมอง จากนั้นมันก็ยิ้ม ดวงตาของมันสดใสและซื่อตรง สตรีผู้งดงามเมื่อต้องแสงจันทราและเดือนดารา ความงามของนางไม่เป็นสองรองจากจันทราและเดือนดาราเลยแม้แต่น้อย นางจดจ้องมองตาบุรุษหนุ่มรุ่นเยาว์ บุรุษหนุ่มรุ่นเยาว์หยิบกล่องข้าวที่อยู่ข้างตัวออกกล่าวคำ นานวันแล้วท่านอาจารย์ไม่ได้กินอะไรเลย อาหารนี้แม้เย็นชืดแต่ก็โปรดทานสักหน่อยเถอะขอรับ นางนิ่งไม่ตอบความใดๆ ยังคงใช้สายตาจดจ้องมองลึกไปที่ดวงตาของบุรุษหนุ่มรุ่นเยาว์ที่ใบหน้าและร่างกายเต็มไปด้วยผ้าพันแผล เจ้าช่างอดทน หาไม่ท่านอาจารย์ นี่ก็นานหลายวันแล้ว สำหรับข้าเพียงแค่อึดใจ จากนั้นบุรุษสตรีหนึ่งยืนนิ่ง อีกหนึ่งนั่งนิ่ง เวลาผ่านไปนาน7 วัน คนผู้หนึ่งกล่าวว่ามันเป็นเวลาเพียงชั่วครู่ หากแต่เมื่อประตูที่บ้านหลังน้อยเปิดออก หนึ่งสตรีที่ยืนนิ่งมองลึกไปยังในตาของบุรุษหนุ่ม ส่วนบุรุษหนุ่มก็นั่งนิ่งใช้ในตากล่าวความสัตย์ เวลาเพียงครู่อึดใจกลับดูเหมือนยาวนานเป็นนิรันดร์ ต่อหนึ่งสตรีผู้งดงามเหนือล้ำแดนดิน และอีกหนึ่งบุรุษผู้อดทน ผ่านคืนวันยิ่งกว่าหินผาศิลาแข็ง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ ระบบสังหารเทพ